มาดูผักกระเจี๊ยบ ร้านไทย บวบนะ นี่มะม่วง มะม่วง โอ้ยเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ พี่พะเยา เออ ดูสิเนี่ย เผือก เผือกมันแก้วบ้านเรา เดี๋ยวจะเอาไอ้ <coughs> เนี่ยไปต้มจืดนี่ เอานี่ไปต้มจืด เออ กล้วย กล้วยนี้เอาไปฉาบอร่อยนะนี่ เอากล้วยเหลี่ยมๆ นี่ไปฉาบ ส่วนมากคนแอฟริกาเขาจะกินนะ เราก็เอาไปฉาบอร่อยดี เออ อร่อย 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 นี่มะนาว โอ้ย บักนาว บักนาว พี่น้องเอ้ย เผือก เผือก เผือกเนาะ เอาไปต้ม เอาไปยาคัน โอ้ย โชว์ อ้าว ลูกค้ามาซื้อของพี่พะเยา